สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาลูกกาด้วยจ้า สิคำแล้ว พามาลูกกาพุ่น น้ำสงสัยน้ำมันหัวมาตะพุ่น น้ำไหลเป้งออกแล้วก็น้ำไหลคือเก่า มื้อนี้ก็คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศ โลกาย่ามมือแรงจ้า ไว้ถ้าไปดำมืออื่นเศร้า เบื้องกาก็ยังหน่อยพี่น้องมันมันเตะบ่ทันได้ได้ กันเตะนี่ก็ซ้ำเบิดแล้วจ้า กาก็งามงามพี่น้องเอ้ย เขียวก็ดีดีเขียวดีคัก วันนี้ช่องหมอลำอยู่หน้าได้จ้าก็ขออนุญาตบาดคำครูบาอาจารย์ ลำให้พี่น้องฟังจักก่อน เมื่อยพี่น้องเบิดแห้งแล้วล่ะ เบิดแห้งแล้วมันสิคำแล้ว ลูกกาเด้อวิถีบ้านๆพี่น้องจ้า มาลกซอยมาดำซอยเนี่ยเด้อ ว่าจะหวานจังหน่วยกล้วย หันไวยสุนทลีสื่อว่าโลกีหักสวัสดีนัง กตัญญูแย่งเบื้องย่อคุณบ่ได้ลืน สิ่งนี้หรือสิ่งอื่นว่าจะกำลวงอายภายน้องยามี สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้เป็นคู่เฮียงเสน่ห์บูแพ้วห้ามหัก ห่างไกลกันเว้น พระยินเป็นดวงปั่นปั่นลงหอดคุณพี่ เคยเป็นคู่บาลามี ความดีได้สร้างไว้น้ำเจ้าตั้งแต่โดน นับชาติหลายเลือนล้น เคยห่วมความสุข บางครั้งเปลี่ยนปางทุกข์อยู่เลิงเคยพอ ปัจจาริกาขอไหว ยอมถวายใจกายเป็นเมียอายพระอินทร์แต่ง ลงมาหลับตำแหน่งหลายวันคืนอยู่ลีในงาสร้างเป็นวางนอน
ตบมือแม่ตบมือ
สงสารพี่อดบ่ได้เศร้าคำซ้อมเห็นเป็นผู้มาแปลงตกแต่งพาคอยตอน ฟังคำก่อนแถลงแล้วความจริงบ่โลภหลาย ยาสิฝ่าเปิดนายบุเพกรรมสร้างไว้ แน่นใส สงสารน้องเอ้ย พี่เอ๋ย
ตบมือให้แม่นี่แม่เนาะ
จ้าพี่น้อง
เสียงดีปัน เสียงดีปันติว่าตบมือให้แม่ลูกสาวหลากันเลย
โอ้ยเฮ็ดไปล่ะจ้า ความมวนความสื่อกับยุทธงไห้ทงหน้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาปวดแอวกับเฮ็ดจังสี่ละ ลูกกาจ้า ลูก กา แรง วิธีบ้านๆ ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศ คือเก่าล่ะพี่น้อง บรรยากาศโลกกากาน้อยพี่น้องเอ้ย ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องจ้า ให้คิดฮอดคิดถึงแน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไห้เฮ็ดหน้ากันจังสี่ล่ะ พอได้อยู่ได้กิน ปีนี้ก็ได้ดำเต้าหัวปีแน่พอฝนมันมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องฝ้าวต้องฟังหรอกพี่น้อง ว่าได้ก็คือเก่าล่ะหาคนงานบ่ได้ ผู้ลางคนเพิ่นก็กำลังหวานจ้า เพิ่นก็เป้งน้ำออกเพิ่นก็กำลังหวานกำลังสิแห้งกำลังหวาน ผู้ลางคนเพิ่นก็กักน้ำไว้ เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อมองฉันมองแต่ท้องทุ่งนาจะวาดผวา จะบ้าตายเพราะความจน สาวชาวนาหนุ่มชาวฟ้าหรือจะมาสน รังเกียจว่าเป็นคนจนนี่หรือทนกว่าฟ้ามาดิน ไม่อยากคิด และไม่อยากฟัง ใจสองชาววังขอคนมั่งคั่งทรัพย์สิน นาแปลงน้อยคอยทำก็ไม่พอกิน พลิกผืนแผ่นดินเป็นอาชีพของเฮาชาวนา ฝากไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องจ้า